นั่นแหละบอกแล้วว่าเข้าคาราโอเกะปั๊บทุกคนกดเพลงทิ้งไว้อะแล้วก็ร้องร้องร้องไปพออาหารมาคือหยุดฟังเพลงดูเพลงไปแล้วกินข้าวอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนฝันที่เป็นจริง สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกกลับมาแล้วค่ะ และวันนี้ค่ะ เพราะว่าชีวิตเป็นเครียดค่ะทุกคนค่ะ เราก็เลยต้องพาทุกคนมาปลดปล่อยค่ะ คือจริงๆฉันนั้นเป็นสายคาราโอเกะมาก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 แต่หลังจากโควิดก็คือ ไม่ได้มาคาราโอเกะเลยแบบเลย totally เลย เพราะว่าอ่ะอยู่คุณแม่ก็ต้องระวังตัวส่วนหนึ่งก็ไม่ค่อยกล้ามาแต่วันนี้ค่ะ รู้สึกมันถึงเวลาละเราก็เลยเนี่ยนัดตัวท็อปไว้คนหนึ่งตัวท็อปของรุ่นที่เรียนที่ญี่ปุ่นด้วยกัน จะพาทุกคนค่ะ มากินข้าวในคาราโอเกะญี่ปุ่นกันค่ะ นี่นะคะคาราโอเกะที่ชื่อว่า My Porch ค่ะทุกคนครับ ซึ่งร้านนี้เนี่ยเขาจะเอาอาหารจากร้านข้างๆ ที่เป็น My Porch Restaurant เหมือนกัน ไม่ใช่ข้าวธรรมดาทุกคนคะมันมันเป็นโยโชกุ หรืออาหารสไตล์แบบญี่ปุ่นฝรั่งอะและเป็นแบบเป็นคาราโอเกะเดียวที่แบบทั้งกลุ่มหมู่คณะที่เรียนญี่ปุ่นด้วยกันมากินแล้ว confirm ว่าคาราโอเกะที่นี่อาหารอร่อยที่สุดที่ไทยค่ะ ซึ่งจริงๆที่มาถ่ายวันนี้นะคะ ไม่ใช่อะไรค่ะ เพราะว่าวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ค่ะคาราโอเกะทั่วประเทศ ไม่ใช่คาราโอเกะสิคาราโอเกะทั่วประเทศ จะเปิดให้บริการแล้วค่ะทุกคนค่ะบิมก็เลยอยากจะมาฉลองการเปิดบริการครั้งนี้อย่างเต็มที่ค่ะ อยากช่วยโปรโมทกิจการนี้เขาได้รับผลกระทบจริงๆในช่วงโควิดที่ผ่านมาค่ะ ก็เลยแบบนะคะ ตอนนี้เราพร้อมกลับมาใช้บริการแล้วค่ะทุกคนค่ะเราพร้อมมาปลดปล่อยค่ะเธอดูป้ายสิ แค่ไข่ก็น่ากินแล้วไหมพี่ต่อ ก็เลยจะพาจิต่อหรือพี่ต่อของเราเนี่ยเองค่ะ มาชิมค่ะว่าอาหารในคาราโอเกะญี่ปุ่นเขาเป็นยังไง แล้วมาอร่อยยังไงค่ะ Let's go ค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ตัวท็อปของเรารออยู่ในห้องแล้วค่ะ ไปค่ะ ดูเมนูสิคะ เมนูทุกอย่างคือเป็นญี่ปุ่นค่ะ ญี่ปุ่นอังกฤษค่ะทุกคนคะ เข้าข้างในกันค่ะ อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ค่ะ เราจะต้องจองชั่วโมงที่นี่ค่ะ ว่าจะเอากี่ชั่วโมงนะคะ ซึ่งราคาก็จะไม่ไม่เหมือนกันในระหว่างวันธรรมดากับวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ โอไฮโอโกไซมัสค่ะคุณอีฟตรวจ เอ ที เค ทั้งคู่ค่ะ แนะนำนางหน่อย คนนี้คือคุณอีฟค่ะ
อีฟครับ
นางอยู่ญี่ปุ่นนางจะเป็นตัวท็อปที่แบบเวลาไปคาราโอเกะทุกคนจะต้องเรียกนางแล้วนางก็จะแบบพร้อมจะไปกับทุกคนเสมอ
ก็คือบ้านหลังที่สอง
จริงคาราโอเกะที่ไหนมีอีฟที่นั่นอย่างเงี้ย วันนี้ฉันก็เลยแบบคลิปนี้จะไม่มีอีฟไปไม่ได้ฉันต้องเรียกนางมาแล้วนางก็ว่างพอดี
ใช่ค่ะ ว่างพอดีเลยค่ะมาได้ค่ะ
อธิบายหน่อยคาราโอเกะญี่ปุ่นปกติต้องจองยังไงคะมีห้องกี่แบบอะไรยังไง
อ๋อส่วนใหญ่แล้วมันจะมีเครื่องพูดง่ายๆคือมันจะมีแบบสองระบบอะตัวเองมันจะมีแบบ แดม ทุกคนน่าจะรู้จักแล้วก็เป็นจอยซาวซึ่งที่เนี่ยอันเนี้ยจะเป็นจอยซาวแดมอะเพลงพวกแบบเพลงใหม่ๆเพลงแบบว่า J-pop อะค่อนข้างอัปเดตเร็วแล้วก็จะมีรูปทีวีสวยๆผู้ชายหล่อๆให้เราชื่นชมถ้าเป็นจอยอะค่ะจอยซาวคือข้อดีของเขาคือแบบเพลงอนิเมะเยอะเออเออเออเพราะฉะนั้นวันไหนแบบอยากร้องเพลงอนิเมะก็จอยซาว
อ๋อ อ๋ออย่างนี้นี่เองนะทุโคโดะค่ะ
ใช่ใช่ใช่ แบบพวกวอคลอยอะไรเงี้ยก็จะเยอะ พวกแบบอินดี้อะไรเงี้ยก็จะเยอะในจอยซาว
แต่ถ้าเกิดใครแบบเป็นแฟนคลับดาราญี่ปุ่นเพลงญี่ปุ่นเลือกแดมค่ะทุกคนค่ะในมันจะมีคลิปเป็นแบบ Original พี วี อะถ้าเกิดภาษาไทยเรียก เอ็ม วี ใช่ไหมแต่ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า พี วี ไงเป็น Original เอ็ม วี ขึ้นเลยค่ะ สมมติอย่างพี่ต่อชอบน้องไข่ เอ็กซ์ โอ ก็จะเป็นน้องไข่ เอ็กซ์ โอ เต้นอยู่บนนี้ค่ะคือเป็น เอ็ม วี จริงๆอะค่ะแล้วก็เราก็จะได้ร้องคาราโอเกะพร้อมกับน้องไข่อย่างเงี้ยค่ะ
อย่างยกตัวอย่างนี้กดให้ดูแบบอย่างเพลง Exile อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือ พี วี จริงก็คือ เอ็ม วี จริง ก็จะมี เอ็ม วี ให้ดู แล้วก็แบบนักร้องให้เรามองไปด้วยร้องเพลงไปด้วยเหมือนเราร้องเพลงกับเขาอะไรอย่างนี้โอ้ดีค่ะดีงามค่ะ
เดี๋ยวให้ไปต่อเครื่องต่อค่ะ
อ่ะตัวเครื่องอะค่ะ คือมันจะหน้าตาเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบเนี้ยตัวเอง เออ เรียงตามชื่อนักร้องให้เรากด search ชื่อนักร้อง อันนี้กด search ชื่อเพลงนะคะอ่ะก็พวกเนี้ยจะเป็นแบบ keyword ประเภทเพลงแบบแนวร็อกแนวป๊อปอะไรอย่างนี้เราก็ว่าไป ranking ว่าแบบเพลงไหนกำลังแบบดังๆนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบเพลงใหม่ ส่วนใหญ่ถ้าใครคิดอะไรไม่ออกเวลาจะมาร้องเกะเออวันนี้ร้องอะไรดีก็กดลิเลกิมันก็คือแบบให้ดูว่าคนก่อนหน้าเราอ่ะเขาร้องอะไรเราก็ลอกเขาได้เลย อุ้ยเพลงนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยากลอง
ใช่ Love Story ฉันร้องได้ฉันร้องเลยอย่างเงี้ย
ก็กดเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะได้แบบเปิดงานด้วยแบบว่าเพลงอะไรก็แล้วแต่ที่เราแบบคิดไม่ออกกดเลยร้องเลยอะไรเงี้ย My Porch อะคือเขาจริงๆเขาเด่นเรื่องอาหารเออบอกเลยว่าเวลามาที่เนี่ยก็คือต้องสั่งอาหารกินด้วยเพราะว่าอาหารเขาอร่อยมาก
นะ
อร่อยทุกจานจริงๆอะไรเงี้ยไม่ต้องกินอะไรมาก่อนนะก็คือสั่งเลยเราไปกินกับเพื่อนมาร้องไปกินไปดีมากค่ะชอบ
ใช่อธิบายถึงวิธีสั่งอาหารที่นี่ก่อนนะคะก็คือตรงเคาน์เตอร์เนาะเราจะเลือกจองชั่วโมงว่าเอากี่ชั่วโมงก็บอกเขาไปแล้วก็ถ้าอาหารเป็นเซตสามารถสั่งได้ที่เคาน์เตอร์เลยแต่ถ้าเกิดอาหารเป็นอย่างๆเนี่ยค่ะ ทางห้องเนี่ยใช่เขาจะมี iPad ให้กดเลยว่าแบบเอ้ยเอาเมนูนี้นะเอาเมนูนั้นนะอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอาหารที่เนี่ยจะส่วนใหญ่เป็นโยโชกุเนาะ
พวกพิซซ่าพาสต้าโดเรียกราแตงสลัดอะไรเงี้ยค่ะก็จริงๆก็กินไม่ยากนะอร่อยอร่อย
ญี่ปุ่นฝรั่ง ค่ะเวลาฉันมากับพวกนางก็คือนั่นแหละบอกแล้วว่าเข้าคาราโอเกะปั๊บทุกคนกดเพลงทิ้งไว้อะแล้วก็ร้องร้องร้องไปพออาหารมาคือหยุดฟังเพลงดูเพลงไปแล้วกินข้าวอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นการเปิดห้องนีนเอโซก็คือดีที่สุด
เหมือนกินข้าวไปกับเขาด้วยค่ะนอกจากร้องเพลงแล้วราคาเป็นเป็น
อยากอยากมาคือมาราคาเท่าไหร่ไม่ว่าค่ะ
ใช่เราต้องการการปลดปล่อยค่ะเมื่อกี้พีฟมาคือพีฟไถ่ไปกระเตียงเลยค่ะห้อง
นี่คือคาราโอเกะที่ฉันรักเนี่ยค่ะใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยฉันก็ขำน้องมากแล้วมีความแบบไม่ได้มานะแล้วจริงๆสินะอย่างเงี้ย
โอ้ไม่ได้มานานมากแล้วเป็นลมร้องไห้ค่ะน้ำตาซึมค่ะ
เมนูแรกนะคะเป็นเมนูซุปหัวหอมอะค่ะเขาใช้คำว่า baked onion soup อะเหมือนกับเอาไปอบด้วยเพราะว่าด้านบนจะมีขนมปังแล้วเขาก็ราดชีสแล้วก็ไปอบเมนูนี้แหละพี่ต่อบอกว่าดูแบบเป็นญี่ปุ่นมากๆซึ่งเมนูซุปหัวหอมอบเนี่ยสำหรับบิ๊มอะบิ๊มจำภาพจำบิ๊มคือร้านมันจะเป็นเมนูที่หาทานในร้านที่เป็น Family Restaurant เนาะ
อืม
เมนูที่อยู่ตามร้านอาหารที่เป็นอาหารฝรั่งสไตล์ญี่ปุ่น
อืม
เยอะเพราะราคามันแบบมันไม่ได้แพงมากด้วยจับต้องได้มาดูค่ะแต่ชีสเขาอบมาได้พอดีมากเลยคุณอีฟ ก็นับเป็นเมนูที่เปิดวันได้ดีค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าชีสมันสะใจดี ชีสก็แบบมีความเป็นชีสชังๆให้เคี้ยวอยู่นะ เพราะมันเยอะอะส่วนตัวรู้สึกว่าเนื้อหัวหอมเขาต้มได้นุ่มดี แล้วมันรสชาติซุปจะมีความเค็มหวานเปรี้ยวอ่อนๆนิดหนึ่ง เป็นน้ำใสโซได้เรื่อยๆค่ะคล่องคอ ก็เปิดเมนูระหว่างวันได้ดีค่ะ
อร่อย อร่อยค่ะ อร่อยแบบมันคือซุปหัวหอมอะแล้วก็หอมคล้ายๆชีสอะไรอย่างเงี้ยเนอะแล้วก็มันมี texture ของความเป็นขนมปัง มันไม่ได้แบบปุ๊บแล้วก็กลืนเข้าไปเลยมันแบบได้เคี้ยวได้อะไรอะไรเงี้ยเออชอบชอบไม่เคยกินแบบที่เป็นขนมปัง top มาก่อนเออแปลกดีค่ะอืมอร่อยอร่อย
ต่อไปคือโดเรียค่ะ ถ้าถามว่าโดเรียคืออะไรโดเรียก็คือข้างล่างจะเป็นข้าวค่ะ และด้านบนจะถูกโปะด้วยชีสแล้วก็ขนมปังเกล็ดขนมปังแล้วก็ไปอบ ซึ่งข้างในอ่ะทางญี่ปุ่นเขานิยมใส่กุ้งกับไก่ ข้อควรระวัง อยากกินตอนร้อนรอแป๊บนึง ยังไม่ค่อยประทับใจ คือข้าวเขาอะมันจะมีความเป็นเม็ดที่เหมือนกับข้าวไทยอะมันก็จะนิ่มไปเกินไปสำหรับโดเรียนะ ที่ชอบจะเป็นแบบโดเรียแท้ๆมากกว่าที่เม็ดข้าวมันเต็มๆอะอันนี้ข้าวมันนิ่มไม่น้อยแต่รสชาติก็คือเป็นเค็มแล้วก็มันชีสชีสเยอะจริงๆค่ะ
切れて別れてく何もないから I want you I need you カンカンなってる耳を響くありがとう悲しみよ。
แล้ววันนี้พี่สั่งเป็นเซตค่ะพี่ต่อก็จะเห็นว่าจะมีขนมปังเล็กๆน้อยๆให้กินมีสลัดเล็กๆแล้วก็มีสปาเกตตี้แล้วก็น้ำค่ะนี่คือหนึ่งเซตค่ะอิตาดาคิมัสค่ะโอ้อร่อยมาก
อร่อยเหมือนเดิมเลยค่ะคุณพี่
สรุปว่ามาร้องเพลงหรือมากินคะ
มากินของที่คิดถึงค่ะ คือต้องบอกก่อนตอนกลับจากญี่ปุ่นเนาะเราก็พยายามหาร้านสปาเกตตี้เมนไทโกะที่เราถูกใจเว้ยจนมาเจอร้านเนี้ยตอนนั้นเรารู้สึกว่าแบบคุยกันว่าแบบเฮ้ยอร่อยมากเลยมันเหมือนญี่ปุ่นมาก
จริงๆแบบสปาเกตตี้เมนไตโกะแบบในไทยอ่ะมันไม่ค่อย work เยอะมากเลยนะแบบแห้งบ้างอะไรบ้างแบบไม่ creamy บ้างใส่เมนไตโกะน้อยนึงอะไรเงี้ยเออที่นี่คือดีที่สุดจริงๆเหมือนกัน
แล้วว่าหนึ่งคือมันเข้มข้นมากๆคือมันครีมมัน thick อ่ะคือซอสมันค่อนข้างแบบค่อนข้างเข้มข้นมันเหนียวมันแบบมันเกาะเส้นได้ดีมากๆแล้วเมนไทโกะเขาใส่เยอะไว้เวลากัดมันก็จะได้ texture ของความแบบกรุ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 บของเมนไทโกะที่เต็มปากเต็มคำแล้วรสชาติเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นคือไม่ไม่ได้เค็มจัดหรือว่าหวานจัดมันจะมีความแบบกลางๆอ่อนๆหน่อยแต่ว่าเราชอบแล้วว่ามันก็แบบมันกำลังพอดีสำหรับเรานะอยากให้ทุกคนดูเมนไทโกะมันเยอะจริงๆแต่พอทิ้งไว้เส้นก็จะหาย al dente นิดนึงทุกคนก็ต้องรีบกินหน่อย ครีมคือข้นมากเลยแบบเยอะดีสะใจค่ะชอบ
โอ้โห
กิน <laughs> พอคลุกแล้วก็แบบพี่ต่ออย่างเงี้ยพี่ต่อก็แบบโอ้โหทะลุแมสมากๆตอนนี้กลิ่นบลูชีสคือมันแบบอย่างนี้อยู่ตรงหน้าค่ะทุกคนค่ะแล้วเห็นครีมนะคะครีมมันแบบโอ้
ครีมเยอะมากเธอ
ครีมเยอะมากๆ
เมื่อกี้มันรู้สึกได้ว่าก่อนคลุกอะเธอ มันจะแบบดูแห้งๆนิดนึงแม้แต่พอเธอคลุกปุ๊บก็คือแบบ ท่วมท่วมขึ้นมาเลยโอ้เป็นลม
ท่วม อืม
ดี <laughs> ดี
เขาลวกเส้นพอดีเส้นแบบ al dente แล้วคือเขาให้เยอะถูกปะแล้วมันค่อนข้างเค็มแล้วก็หอมบลูชีสมากๆมันก็เลยพอดีกับแป้งที่มันหนานิดนึงนิดนึงอยู่แล้วของเพนเน่ ก็รู้สึกว่าเข้ากันดีมากเลยอ่ะ
ซอสอะค่ะ มันเคลือบไปข้างในใช่ไหม แล้วพอเรากัดเส้นในปากอะมันก็แบบทะลักพวกเข้ามาในปาก <laughs> ชอบมากเลยค่ะ
คนที่ญี่ปุ่นกว่าฉันก็คือนางพีเอฟนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ อืมจริงเขาให้ร้อนเยอะส่วนตัวเราได้กินบลูชีสอย่างเดียวทัฟเฟิลเราได้กินน้อยมาก เพราะบลูชีสกินมันโหดมากจริงๆอะแต่เป็นสายบลูชีสไงชอบบลูชีสมากรู้สึกว่าแบบนี่คือดีอ่ะมันมีความเค็มมันมีความกลิ่นแบบตุๆนิดนึงอ่ะกำลังดีอ่ะชอบก็เลยสั่งเลยค่ะตัวเมนูนี้ไม่เคยกินมาก่อนด้วยอร่อยแต่ชอบที่เส้นเขาลวกได้พอดีนี่แหละอืมอร่อย ต่อมาที่ที่อยากกินมากๆจากบ้านเมื่อคืนก็คือน้องหอย เป็นเมนูที่ตอนเด็กๆอ่ะชอบกินมากแล้วเหมือนต้องกินได้แค่พิซซ่าที่นาราพิซซ่าเรียว่าอันนั้นคือกินบ่อยมากแล้วโตมาก็ไม่ค่อยได้กินแต่ตอนเด็กมีความทรงจำว่าฉันจะต้องถูกบังคับให้กินกับขนมปังซึ่งฉันก็มีความใฝ่ฝันที่อยากตักมันทั้งคำเข้าปากแล้ววันนี้ค่ะเมื่อไม่มีคนคุยต้องเข้าไปในปากฉันแล้วค่ะแต่ดูสิชอบความหอยกับกระเทียมกับเนย เหมือนฝันที่เป็นจริง หอยมันเยอะจริงๆมันเต็มปากแล้วก็แบบเค็มที่สำคัญฉันชอบที่เขาเอากระเทียมไปเจียวอ่ะแล้วโปะข้างบนอีกรอบนึงมันเลยมีกลิ่นกระเทียมเจียวขึ้นอีกฟึบหนึ่งกำลังดีค่ะ ขนมปังกระเทียมก็คือมันเป็นสไตล์กรอบแล้วก็เค็มหน่อยๆนั่นแหละขนมปังกระเทียมอ่ะ แต่ว่ากินเพลินอยู่ แต่อะไรก็ไม่อร่อยเท่าหอยละหอยคือดีจริง
อร่อย แบบเค็มแบบดี <laughs> มันเค็มเกลือมันแบบไม่ได้รู้สึกว่าแบบเค็มระคายคอมันเค็มแบบเค็มที่เราชอบกันอะเนาะเมนไทโกะ ก็คือถ้าเกิดว่าจะเอาเมนไทโกะเยอะขนาดเนี้ยก็คือต้องทำเองเท่านั้นนะเพราะว่าไม่มีใครเอาจริงร้านไม่มีร้านไหนให้เยอะขนาดนี้จริงๆมันเยอะแบบทุกอนูของเส้นคือมีแบบเมนไทโกะอะคือถ้าใครชอบคือเอาจริงๆเราว่ามากินก็พอ <laughs> ไม่ต้องร้องเพลงก็ได้ อร่อยค่ะ
เพนเน่
คือชอบเพนเน่อยู่แล้วแล้วก็คือเพนเน่ความครีมก็คือเข้ากันอยู่แล้วว่าแล้วก็คือแบบอีน้ำซอสมันก็ไปอยู่ในช่องเพนเน่ใช่ปะกินแล้วมันก็คือบูมในปากจริงๆด้วยแล้วมันแบบดีกลิ่นมันก็คือดีใส่เยอะจริงๆเพราะกลิ่นมันแบบปึ้ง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 เตะจมูกแบบนี้
ล่าสุดมันมีน้องมั้งเด็กๆหนูๆถามว่าแบบปกติฝึกภาษาญี่ปุ่นฝึกยังไงค่ะ อันนี้แอบเมาส์มอย มาคาราโอเกะฝึกได้นะคะทุกคนคะอยู่ญี่ปุ่นคือฝึกกันประจำคือเหมือนกับว่ามาถึงปั๊บก็โอ้คันจิตัวนี้คืออะไรไม่รู้เปิด Talking Dict เลยค่ะว่าตัวนี้แปลว่าอะไรค่ะแล้วทุกคนก็จะจำได้ค่ะว่าแปลว่าอะไรค่ะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งทิปนะคะ สามารถนำไปใช้กันได้ค่ะ สนุกสนานด้วยแล้วก็ได้ความรู้ด้วยค่ะ อาจจะดูเนิร์ดนิดหน่อยแต่ว่าเขาทำกันค่ะทุกคนค่ะ และตอนนี้ค่ะทุกคนค่ะปิ๊มกับพีฟก็จะขอไปร้องคาราโอเกะต่อค่ะ
แล้วเราก็ถือไมค์ร้องเออก็พูดกันอย่างนี้เนอะ
เพราะว่าไม่วางมาใหม่กันแน่ๆเพราะตอนนี้จะต้องร้องต่อค่ะ แต่นั่นแหละค่ะทุกคนก็เหมือนกับมาผ่อนคลาย มาครื้นเครงกันหน่อยค่ะ เป็นสุขนิยมค่ะทุกคนคะดังนั้นก็ มาค่ะ มาร้องคาราโอเกะกันแล้วกินข้าวกันด้วยค่ะ ที่นี่กับข้าวอร่อยมากจริงๆค่ะ ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะคะวันนี้ต้องไปร้องต่อแล้วค่ะ
ไปร้องต่อกันเถอะค่ะเดี๋ยวหมดเวลาค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ชื่อเดชิมัสค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ เพื่อความครึกครื้น ทุกคนเป็นไหมคะก่อนมาคาราโอเกะ ถ้าเกิดวันนี้จะมาคาราโอเกะญี่ปุ่นจะต้องเตรียมตัว เช่น เมื่อคืนก็คือฟังเพลงญี่ปุ่นรัวๆ คือเราก็คือฟังเพลงญี่ปุ่นรัวๆรัวๆเพราะว่ามาถึงเราจะได้แบบมีอารมณ์ในการที่เราจะร้องอะค่ะนี่คือเป็นการเตรียมตัวทั้งว่าก่อนไปงานโรงเรียนลูกของพี่ต่อฉันก็ทำอย่างนี้ค่ะ
เราต้องมีการเตรียมตัวค่ะเพื่อจะได้อ่าโอเองโอเองภาษาไทยเรียกอะไร support ลูกได้ support ลูกได้ถูกเวลาถูกวินาทีค่ะใช่
อ๋อเต็มที่ ถูกถูกจังหวะค่ะเช่นลูกต้องการกันจะตรงสวัสดิ์ตรงนี้ว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่างเงี้ยค่ะต้อง
จัง เราก็จะได้ยกมือถูกแล้วก็โบกถูกต้องค่ะ